เอาเลยครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเลยนะครับผมอยู่ผมนาย ZILLABEAM อีกแล้วนะฮะเรานี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า smw war skyarena เองนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะกลับมากันครั้งนะครับการรีวิวตัวละครนะครับมอนนอกกระแสเนาะก็จะเป็นเจ้าชามานนะครับแต่บอกว่านอกกระแสก็ไม่เชิงนะเป็นตัวที่พอณจุดหนึ่งทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องปั้นน้องขึ้นมา Awake 2เองนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี stack rune ที่ต้องทำอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปลงอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับมาชามานเนี่ย มี skill อะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจเนาะ ก็จะเป็น skill แรกนะครับอันนี้เหมือน griffon ปกติแต่แตกต่างจากกริฟฟอนนิดหน่อยนะ skill หนึ่งนะครับ Snatch นะฮะโจมตีศัตรูด้วยกรงเล็บคมกริบนะฮะและฟื้นฟู HP ของพรรคพวกทุกตัว 30% นะครับก็คือออกไปตีแล้วก็ได้ ฮิวนะฮะฮิว พรรคพวกได้ด้วยนะครับ 30% เนาะก็ถือว่าฮิวขึ้นมานิดหน่อยนะครับจริงๆก็ 30% ก็ไม่นิดนะ ก็คือถ้าได้ออกไปตีบ่อยๆอย่างเช่นแบบเราใส่ EX อะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถฮิวให้เพื่อนได้รัวๆนะครับอารมณ์เหมือน ไรลี่นั่นแหละนะฮะ ปริมาณความเสียหายนะครับที่ทำได้นะครับความเสียหายนี้จะคิดตาม ค่าความ speed ของเรานะครับ ก็ยิ่ง speed เยอะเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็จะ ตีแรงมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเหมือนกับกริฟฟอนทุกธาตุนะครับ มาถึง skill 2นะครับ skill 2นะครับ Special Assault นะก็จะเป็น สร้างความเสียหายนะครับตามสัดส่วน HP สูงสุดของศัตรูนั่นเองนะครับก็คือตีตาม max เลือดของฝั่งตรงข้ามนะครับ ยิ่ง max เลือดของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งทำ damage ได้มากขึ้นเท่านั้นนะฮะและใช้ HP ของคุณ 10% ก็คือแลกมากับ HP ที่เราเสียไปเนี่ย 10% นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้นะครับได้กินเดวิมอนหรือว่า เป็นกริฟฟอน Awake ขั้น 2 ธาตุอะไรก็ได้นะครับอย่าแต่ว่าต้องเป็นขั้น 2 นะ ก็คือเราจะสามารถ ได้ลด cooldown มาด้วยนะครับก็จะเหลือแค่ 2 ตาเท่านั้นมันก็ช่วยได้เยอะขึ้นนะครับในการ วน skill 2 ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า damage หลักๆเนี่ยมันจะมาจาก skill 2 นั่นเองนะฮะ โอเคก็ skill 3นะครับ skill 3 จะเป็น skill passive นะครับ Guardian Angel เนาะ skill ติดตัวนะครับเพิ่มความต้านทานขึ้นนะฮะ 20% ลดความเสียหายจาก monster ธาตุมืดนะครับ 50% นะและเพิ่มความเสียหายนะฮะเมื่อโจมตี monster ธาตุมืดนะครับจะแรงขึ้น 100% กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็คือเหมารวมว่าถ้าเราตีธาตุมืดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น skill 1หรือว่า skill 2เนี่ยเราก็จะตีมอนธาตุมืดได้แรงขึ้นนะฮะ 100% กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็ยังไม่เท่าขั้นดอมแต่ว่ามันก็แรงอยู่นะครับ แต่ว่าดอมนี้ก็คือ ธาตุอะไรก็ได้กูไม่แคร์ <laughs> นะฮะนั่นก็คือ ข้อดีของมันเนาะอ่ะมาพูดถึงเรื่องชามานกันดีกว่านะครับ อ่ะ skill หมดแล้วนะอ่ะก็เหลือ skill lead นะครับก็จะเป็นlead attack ท่าแสงนะครับlead นี้ก็ ใช้เฉพาะทางนิดนึงนะครับไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากเนาะ โอเค ปลุกนะครับก็จะ เสริมนะฮะเสริม passive กับ skill 1นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่อง rune นะครับ rune เนี่ย ถ้าใช้ฟาร์มอย่างเดียวเนี่ย เรา fix ค่า stack พอนะครับไม่ได้ fix ว่าต้องใส่ rune ครบเซตนะฮะแต่ใส่ rune ครบเซตมันจะดีกว่าไหมมันก็จะดีกว่านะครับมี rune แนะนำก็คือ rune EX นะฮะ ตัวนี้ speed ต้องทำไหมไม่จำเป็นต้องทำนะครับเพราะว่าเราเอาแค่ skill 2เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย skill ที่มันแรงตาม speed มันมีแค่ skill 1นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ skill 1อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับเราใช้ skill 2นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ passive นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องถ้าใส่ rune swift จะแรงไหมมันก็แรงแค่ skill 1แต่ว่าที่เหลือมัน ก็แรงนั่นแหละแต่ว่า ไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น EX นะฮะแต่ว่าถามว่าทำไมผมไม่ใส่ EX ใส่ rune มั่วไปแล้วก็ใส่วิว1คู่เพราะว่าผมแค่เอา stack ในการไว้ใช้ฟาร์มเท่านั้นเองนะครับ ก็ มี rune EX นะฮะEX เสร็จแล้วก็อะไรอีกนะครับก็จะเป็น rune แรงๆไปเลยเดี๋ยวก็จะเป็น rune โทสะหรือว่า rune cri damage นั่นเองนะครับ นะฮะโทสะ4เม็ดนะครับใส่ไปเลยแบบว่าพอบวก cri damage ไปด้วยเนี่ยคือแรงแรงมากๆนะครับลองแล้วก็คือแบบโอ้โหบอสแบบ คือเลือดครึ่งหลอดอ่ะมันเข้าไปจิก skill 2ทีเดียวหายเลยนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มี2 rune ที่แนะนำนะมี2 rune แนะนำที่เหลือก็คือ แล้วแต่นะครับแล้วก็ rune คู่หนึ่งที่ใส่ไปห้อยไว้เนี่ยผมแนะนำว่าจะเป็น rune ปณิธานจะดีกว่านะครับแต่ว่า ถ้าเราไปตี monster อย่างเดียวก็คือเราไปเคลียร์ content อย่างเดียวเนี่ยถามว่า rune วิวเนี่ย จำเป็นต้องใส่ไหมนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่า เราได้ออกก่อน monster ในนั้นแน่ๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เราจะได้ออกก่อนอยู่แล้วเนาะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องค่า stack นะครับ ผมพูด อ๋อเลยไปอย่างหนึ่ง ช่อง2นะครับแน่นอนว่าเป็น speed นะครับเอาไว้ตามทันแบบว่า monster ข้างในนั้นนะครับหรือถ้าใครอยากจะทำแรงๆไปเลยก็ได้ก็จะเป็นใส่ HP หรือ Attack ก็ได้นะครับ ก็จะ บวกในเรื่องของค่า Attack ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าอยากทำให้น้องอ้วนๆขึ้นอะไรเงี้ยก็คือใส่ HP ไปเลยก็ได้นะครับได้แบบถึกๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันแรงตามแบบธาตุฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วเนาะก็คือ ถ้าเป็นธาตุมืดก็จะจิกแรงโคตรๆนะฮะเรื่อง damage ก็คือแบบไว้วางใจน้องได้เลยนะครับแต่ต้องถูกธาตุนะไม่ใช่ว่าไปตีธาตุอะไรก็ได้นะครับ นะฮะก็ ช่อง2ผมใส่เป็น speed นะครับแล้วก็ออฟลองเนี่ยผมเน้นเป็น cri rate นะฮะ ช่อง4นะครับเป็น cri damage นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็น cri damage อยู่แล้วเนาะเป็น monster attack นะครับ ช่อง6เป็นใส่เป็น attack นะครับเพื่อรีด damage ให้มันแบบว่าสูงสุดเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับส่วน artifact นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับอันนี้แล้วแต่เลยก็คือแบบขาดในส่วนตรงไหนก็ใส่ไปตรงนั้นเลยนะครับ แต่ว่าผมเน้น attack ก็เลยแบบว่าใส่ attack ไปรัวๆเลยนะครับ2ช่องเนาะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนก็ ถ้าทีมคุณเนี่ย ลองไปเล่นแล้วนะครับมั่นใจว่าปิดแบบว่าปิดบอสได้เร็วมากนะครับ ไอตรงค่า HP ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับจริงๆก็คือติด 6,000 เนี่ย ติด 6,000 นะครับก็จะ มันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าเราไปสู้กับ อย่างเช่นบอสเนโคในดันเนโคเนี่ยมันจะมีแค่มอนธาตุมืดดังนั้นเนี่ย มันจะตีธาตุแสงไม่เข้านะครับ มันจะตีธาตุแสงไม่เข้าแล้วก็เลือดที่เอาไว้คือเลือดตั้งต้นมันอยู่แล้วนะก็คือ 11,000 นะครับมันก็เยอะมากอยู่แล้วนะครับแล้วถ้ายิ่งแบบว่าบวกไป 6,000 เนี่ย ก็มันก็ตีไม่เข้าหรอกเพราะว่ามันโดนลด damage ไป 50% เลยนะ โอเคแต่ว่าถ้าติดไว้หน่อยก็ดีนะครับเพื่อ save ไว้นิดนึงนะฮะ Attack นะครับ ใครอยากได้แรงๆก็คือ 1,500 ไปเลยก็ได้นะยิ่งบวกแบบบวกกับ passive ไปเลยเนี่ยก็คือแบบโหแรงมากนะครับแรงจริง นะฮะส่วนผมเอาแค่นี้พอนะขี้เกียจทำแล้ว <laughs> แล้วก็ Defense นะครับ537 Defense ดีไหมที่ติดมาก็ดีนะฮะแต่ว่ามันถามว่ามันจำเป็นไหมก็ไม่ได้เอาไปตีคนก็คือไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะครับ ส่วน speed เนี่ย ด้วยความที่ speed ต้นมันเยอะอยู่แล้วนะครับ111กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็ บวกมา68ก็คือทำไงก็ได้ให้ตัว buff ดาบเนี่ยได้ออกก่อนตัวนี้นะครับเราจะได้ติด buff ดาบไปด้วยแล้วก็เราจะยิ่งตีแรงขึ้นไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ cri rate สำคัญมากนะครับ ถ้าต่อให้เราแรงแค่ไหนแต่ว่าถ้า cri rate เราเนี่ยมีแค่40-30ก็คือ วืดได้นะ ต่อให้เราแรงโคตรๆแบบว่า damage บวกหลัง attack บวกหลังเนี่ย 2,000 ก็คือแบบถ้าเรา cri rate แบบว่า 30-40 นี่คือมีโอกาสวืดได้นะครับก็จะแนะนำว่าเป็น 90 หรือว่า 70 ได้70 ขึ้นก็โอเคแล้วนะครับ cri damage นะครับเอาที่ได้เลยนะครับเอาที่ได้หรือถ้าใครใส่ rune โทสะมาหรือว่า rune cri damage มาเนี่ยก็จะได้ในส่วน cri damage เยอะมากนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบเลยด้วยกันนะครับต้านทานไม่จำเป็นนะฮะแม่นยำไม่มีอะไร CC ที่เราต้องใส่นะครับเราเน้นแค่ damage พอ นะฮะดังนั้น2อันนี้ก็คือไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะครับ อ่ะโอเค มาถึงอะไรอีกนะครับหมดแล้วเนาะอ่ะเรื่องดันนะครับเรื่องดันนะครับ ดันเนี่ยจะมี2ที่หลักๆให้น้องเลยนะครับแบบว่า จำเป็นมาก คือจริงๆตอนแรกๆมันก็ไม่จำเป็นอะไรมากแต่ว่าถ้าเราเร่งเวลานะครับไม่ใช่หอสิ <laughs> แต่ว่าเราเอาไว้ ทำเวลานะครับ กริฟฟอนแสงเนี่ยจะเป็นตัวที่ดีมากในดันในโครนะครับ ทีมประมาณนี้นะครับเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นแบบ แวมแล้วก็ทีมนุน้ำนะครับ หรือถ้าใครอยากเอาไปเล่นแบบจากบูม จากบูมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ จากบูมอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ แป๊บนึงนะ แบบนี้นะครับ ลองดูนะ มา เปิดกริฟฟอนออกก่อนนะครับ ข้อเสียของทีมนี้คือไม่มี buff ดาบนะฮะ ตอนแรกตัวอะไร buff ดาบเราวะลืมแล้วเนี่ย จะเป็นฟลานก็ได้นะครับเอาแวมออกแล้วก็ใส่ฟลานอะไรเงี้ยได้อยู่นะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โบ๊ะ แรงนะ <laughs> แรงมากเลยนะแล้วมันตีไม่เข้าด้วย กริฟฟอนโดน stun ไม่เป็นไรนะครับบูมจากบูมเก็บงาน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันเป็นอะไรไม่ค่อยชอบออก skill หมู่ฮัลโหล โอเค คือมันก็แบบว่าช่วยแบบว่าล็อกมอนให้ได้ด้วยนะครับ ไอคลิปเนี่ยมันจะตีแค่กริฟฟอนแสงนะครับ ยกเว้นมันจะมี skill หมู่นะ หรือถ้าใครใช้ทีมนี้ก็ได้นะครับเรียงแบบว่าทำให้กริฟฟอนแสงเนี่ยออกหลังแวมนะฮะเอ้ยออกก่อนแวมนิดนึงนะฮะแล้วก็ให้พวกจักบูมเนี่ยออกก่อนก็ได้นะครับ แต่เอาจริงนะก็คือแบบว่าถ้าใครทำทีมอินุเสร็จแล้วเนี่ยก็ อินุอ่ะจะดีกว่านะครับอันนั้นอ่ะชัวร์มากนะฮะ มันแย่ง จากน้ำผมอีกแล้ว โอเคมา รอบนี้น่าจะผ่านนะ มั้งนะ <laughs> มั้งนะ ปิ๊บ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  passive คือเด้งรัวๆวันนี้คิดว่าเก็บงานปั๊บโอเคประมาณนี้นะครับ1 นาทีครึ่งนะครับ ตอนแรกชอบทีมนี้นะแต่ว่าคือมันเคลียร์ wave ได้เร็วมากนะครับเอาแล้วไปกดผิดโอ้ย โอเคมาอีกแล้ว ก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นนั่นแหละทีม standard นะครับทีมนี้เลยนะฮะ ทีมนี้ บอกเลยว่าปั้นเสร็จเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับผ่านแล้วผ่านเลย <laughs> ไม่มีคำว่าล่มนะฮะไม่มีคำว่าล่มยกเว้น ทำ ทำไอ้นูน้ำเนี่ยให้มันแบบว่าลากให้ครบนะครับ อาจจะยากตรงนูน้ำนี่แหละผมว่านะกริฟฟอนเเสงเนี่ยผมว่าทำง่ายอยู่แล้วแหละ แต่ว่าข้อเสียนะครับทีมนี้เนี่ยก็คือนี่แหละประมาณนี้นะฮะ มันอาจจะเคลียร์ wave ช้านิดนึงเพราะว่ามันจะทำให้เกจของนูน้ำเนี่ยมันเขวนะฮะมันเขวไปหน่อยนะฮะแต่ว่ามันเคลียร์ wave ตรงบอสเนี่ยได้เร็วมากนะครับ สังเกตนะมันจะออกไปพร้อมกันแต่ว่าบางครั้งมันจะออกไปพร้อมกริฟฟอนแสงนะครับ มันก็เลยแบบว่ารีด damage ได้เร็วขึ้นนะฮะประมาณนี้ ด้วยความที่ว่ากริฟฟอนแสงเนี่ยถ้าตีธาตุมืดแล้วมันแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับ โอเค skip ผมลืมปิดไอ้นี่เหรอวะเนี่ยโอ้โห เห็นไหม แรงมาก <laughs> แรงมาก ปึ๊บโอ้ยนี่ถ้าไม่ติด passive นะเรียบร้อยเมื่อกี้ แต่บางคนเนี่ยแบบว่าลิชจะไม่ทันได้ ผมเคยดูของบ้านใครก็ไม่รู้ว่าแบบว่าลิชจะไม่ทันได้ดึงใครไปเลยนะฮะเขาปิดแบบว่าเร็วมากนะฮะ คือผมไม่ได้แข่งทำเวลากับใครนะผมเอาแค่ความชัวร์นะครับ เอาแค่ความชัวร์นะแล้วก็ไว้ฟาร์ม rune เฉยๆนะครับประมาณนี้ทีมนี้มันชัวร์นะครับชัวร์มาก คือคุ้มที่จะทำนั่นแหละเวลาก็ประมาณนี้นะครับ1นาที11วิ base ของผมก็คือ41วินะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันผีเข้าผีออกนะครับทีมนี้นะฮะบางทีมันก็น่ารักนะฮะบางทีมันก็แบบแบบนั้นแหละ <laughs> อีกดันหนึ่งนะครับอีกดันหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ในหลุมมิตินะครับอันนี้ เป็น ดันไว้หาหินรูนนะครับก็คือ ซากมรณะอันเงียบงันนะครับ ก็ทีมนี้นะครับที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่า ทำไมถึงใช้ กริฟฟอนแสงในดันนี้ก็คือที่รู้เนาะเพราะว่าบอสในนี้นะครับเป็นธาตุมืดนั่นเองนะฮะก็ในนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับมีแวมไฟนะครับที่ผมเอาไว้เล่นกับพวกอินูน้ำนะครับ3ตัวเมื่อกี้เนาะ แล้วก็มีวูฟมืดนะครับวูฟมืดเนี่ย stack ทำง่ายไหมผมว่าทำง่ายนะบางคนก็คือทำได้นะ ทีมนี้นะครับบอกเลยว่าผ่านชัวร์แล้วก็ทีมนี้ผมได้มาจาก พี่อู๋บูชาแนลด้วยนะครับ ก็นั่นแหละฮะ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็ตัวที่ออกเร็วสุดเนี่ยก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นวูฟมืดนะครับวูฟมืดเนาะวูฟมืดออกเร็วสุดนะฮะ <coughs> มาครับ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ แวมไฟเนี่ยบอกเลยว่า craft ตั้งแต่ตอนที่เราเพิ่งเล่นใหม่ๆนะครับยันนั่นแหละจบเกมอ่ะตัวเนี้ย <laughs> ผมว่ามันเป็นตัวเดียวนะที่ทำแบบนี้ได้นะครับก็คือแบบ เร่งเกียรติให้เพื่อนแบบเนี้ยเป็นตัวเดียวนะในเกมเนี่ย4ดาวนะครับ limited นะ limited มาก นี่เนี่ยเปิดเกาะนะครับไลดี้บับดาบนะฮะ เงียบ ผู้มืดเนี่ยอเนกประสงค์มากเลยครับบอสไม่ค่อยชอบนะมีทั้งห้ามฮิวมีทั้งเกาะแตกนะครับหัวกะโหลกก็ยังมีโอ้โหครบถ้วน สะท้อน damage ก็ได้นะครับ จิกหัวมัน ยุ้มหัวมันลูก <laughs> นี่มี trick นิดหน่อยนะครับก็คือ ด่านสุดท้ายเนี่ยผมจะล็อก monster ข้างๆบอสตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวเลยนะฮะติดเกาะแตกปุ๊บคือบอสแบบว่าง่อยกระลอกมากนะครับ นะฮะดังนั้นเนี่ยติดแม่นให้วูฟมืดเยอะๆนะครับ เราต้องรีบปิดนะครับไม่งั้นแบบเราปล่อยไว้เนี่ยแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเราตุยก่อนนะฮะ กริฟฟอนคือแรงมากนะครับ แรงมากนะฮะ ฟืบฟืดนะฮะ wave ท้าย wave ท้ายเนี่ยผมจะล็อกไว้ที่แวมมืดก่อนนะครับ เพราะว่ามี buff ปีกแดงเนาะ ใช่ไหมทำไม่ผิดแต่ว่าบอสก็เสก buff ปีกแดงได้ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ นะฮะเรามีไลลี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะ <laughs> stun ถูกตัวด้วย นี่แน่ไหมแรงมากนะครับบอสก็คือแบบว่า เรายิ่งอยู่นานเนี่ยแบบว่าบอสมันจะตีแรงขึ้นนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคือแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะฮะถ้าเราแบบว่ามี กิฟฟอนแสงนะครับที่บอกว่าแป๊บเดียวก็คือเกือบ2 นาที <laughs> อะไรผ่านชัวร์ไงผ่านชัวร์โอ้ยโอ้ได้ def มาแต่ว่า เป็นอันที่เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะ ก็จริงๆมันก็มี2ที่หลักๆเท่านั้นเองนะครับใน RTA มันเฉพาะทางอ่ะ คือถ้าเราแบบว่าเจอมอนธาตุมืดนะฮะใน RTA แบบว่า3ตัว ซึ่งโอกาสเนี่ยน้อยมากนะครับแต่ว่ามีไหมมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ใครสักกี่คนที่จะปั้นกิฟฟอนแสงลงไปใน RTA เพื่อจะสู้มอนธาตุมืดสัก2หรือ3ตัว <laughs> ผมว่ามีแหละผมว่ามี ถ้ามีก็รายงานตัวหน่อยฮะ <laughs> ก็มีตรงไหนอีกนะครับก็มี Guild War นะครับ Guild War เนี่ยก็จะเป็นแบบ ก็สงครามยึดครองนะครับแบบว่าบ้านไหนที่ตั้งแบบแสงมืดไม่ใช่แสงมืดธาตุมืดโหดๆนะครับ ธาตุมืดโหดๆแบบว่าเอ้ยองค์โยคิก็ได้นะครับ ยังไม่ได้เคยลองแบบว่าทดสอบ damage เลยว่าองค์โยคิมันตีกริฟฟอนแบบว่า เข้าเนื้อขนาดไหนนะฮะอยากลองเหมือนกันนะแต่ว่า มันไม่มีใครแบบว่ามันไม่มีใครมาลองด้วยสินะฮะคือถ้าใครแบบว่าเคยโดนมาแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมเอามาแบบว่า มาบอกหน่อยว่าแบบว่ากริฟฟอนแสงเนี่ยโดนเอาเงียวชี้แล้วมันแบบยังอยู่ดีหรือเปล่านะฮะ <laughs> อ่ะก็ประมาณนั้นกีวอก็สามารถเอาไว้แบบว่าบุกในบ้านที่มีธาตุมืดแต่ว่า ตัวจีได้นะฮะ นะฮะ ส่วนตั้งกันบ้านไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเลยนะ สำหรับเจ้าชามานนะครับก็ประมาณนี้คือ โดยรวมแล้วตัวนี้เนี่ยเป็น monster เฉพาะทางนะครับเป็น monster ที่เอาไว้ทำเวลาในการฟาร์มซะส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้เคลียร์แบบว่า พวกหลุมมิติได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าชามานนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะฮะขอโทษที่หายไปนานเลยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาทำเรื่อยๆนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย